สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกินข้าวราดแกงนะคะ ผักกระเฉดสดนะคะ มีพริกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้เรามากินกันได้เลยนะคะ ข้าวราดแกงผักกระเฉดสดนะคะ ค่ะแล้ววันนี้เราก็จะมีผลไม้ก็เป็นลำไยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ได้เลยจ้ะ ค่ะมากินกันได้เลยนะคะ กับนี่ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เรากินด้วยมีลำไยนะคะ ยำลำไยลำไยอีกหนึ่งจานนะคะ ค่ะ ลำไยที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ เอามากินด้วยนะคะ แจกจ่ายจะหมดแล้วค่ะ เพราะมันเยอะเดี๋ยวกินเดี๋ยวมันจะ เน่ากินไม่ทัน อันนี้เราจะกินผักกระเฉดสดๆเลยนะคะ เพราะชอบ กินกับข้าวนี่นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ มีพริกด้วยนะคะ เนี่ยพริกเราจะกินคู่กับผักกระเฉดแล้วไม่มีน้ำพริก ไม่ต้องใช้น้ำพริกเลย นะคะ นี่นะคะ ข้าวราดแกงผักกระเฉดสดนะคะ เติมน้ำปลาหอมหน่อยค่ะ กินได้เลยนะคะ อร่อยด้วย กินผักเยอะๆดีมีประโยชน์ ซื้อมาว่าจะผัดนะคะ ผักกระเฉดแต่ชอบกิน ใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ กินคู่กับพริกนี่ได้ หมูนะคะ เสียงเขาทำบ้านกันนะคะ ดังหน่อย เมื่อเช้าฝนตก จานใหญ่ เนี่ยถึงเม็ดจะเล็กนะคะ แต่เนื้อดีมาก หวานเจี๊ยบ ลำไยนะคะ เนี่ยเนื้อดีนะคะ หวานหวาน ค่ะเดี๋ยวขอเปิด นิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ เปิดกล้องนิดนึงค่ะ นี่เดี๋ยวจะได้เห็นนะคะ นี่นะคะ ลองกินแล้วหวาน เมื่อเช้าฝนตกแรงก็จะท่วมแล้ว โชคดีฝนหยุด เลยเทปูนได้ค่ะ ขึ้นพริก กัดแบบนี้เลย ข้าวราดแกงผักกะเฉดสดนะคะ พร้อมพริก กินแบบนี้เลยจ้ะ อร่อย ผักดิบนะคะ หรือจะต้มก็ได้แล้วแต่คนชอบ แช่น้ำล้างเกลี้ยง จานนี้มีแต่ผักทั้งนั้นนะคะ มาอร่อยกันเลย มาอร่อยกันนะคะ นี่อร่อยมาก กินพริก อร่อย ค่ะ กินผักกินพริกผลไม้เนี่ยนะ มันไปทำให้ร่างกายดี ดื่มน้ำเยอะๆน้ำเปล่าโหสุดยอด ดื่มทีเป็นขวดเนี่ยตั้งน้ำเรียงหมดเลยนะคะ น้ำเนี่ยตั้งเรียงเลยนะคะ อันนี้ยอดอ่อน ผักกระเฉด แกงนี่จะเผ็ดแล้วนะเราไม่ต้องมีน้ำพริกเราก็กินดิบๆ ค่ะ ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆแล้วกันนะคะ ค่ะ เป็นคลิปที่ ว่าวันนี้ เราจะทานอะไรนะคะ หรือจะกินอะไร ก็จะมาแนะนำให้ดู ก็ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะ ในครัวเรือนของท่าน เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและก็ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ